สม
ส่างบ่สมน้องฮัก อ้าว ขอฝากเพลงใหม่ล่าสุดส่างบ่สมน้องฮักจ้า ที่ร้อง featuring กับลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งจ้า ขอเสียงพี่น้องอยู่ทางบ้านแล้วก็อยู่หน้าฮ้านแน่ ความมักมาแล่นตุ่มคือจังซุ่มดอกง ความมักมาพอพอ ดังกะท้อเอามางมไว้ หากอ้ายหลายสิตายย้อน หนังเรื่องนี้จบตอนผู้ฮักแท้ได้แพ้เพิ่น โอ้ย ให้หัวใจฉันเกิน อ้ายบ่เบิดน้องฮักเจ้า รู้ตอนพ่อผู้เหตุน้ำ เอ้ย บ่น้อ
1 วัน 1 ล้านวิว 1มาแรงกับซิงเกิลผลเพลงนี้ครับ ส่างบ่สมน้องฮัก
อ้ายเดินลาน้องยืนน้ำตาไหล อ้ายเดินสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่ในอ้ายยืนหัวใจ เจ้าหวั่นไหวย้อนไผลืมมา ทางฮักเขาละบ่อาย หรือเจ้าหมายถึงซ่อนแต่ผู้สม น้องเป็นสาวชาวนาปากพวงตม ฟ้าตกลมคารมผู้หลอกลวง พี่น้องจ้า คิดฮอดตอนเดินควงอ้ายจังบา คิดฮอดคำสัญญาอ้ายว่าไว้ ให้หมดใจอ้ายหมดรักเลยจากกัน ถึงสวรรค์สรรสร้างให้มันเวียน เถียงนาน้อยบ่สมผลกระเดาใหญ่ เถียงนาน้อยบ่สมผลกระเดาใหญ่ ไปบ่ต้องที่ต้องฟังมันที่ต้องเอาบ่ได้ผู้สาว คือจังข้าวบ่สมทงกับหน้าเท้า เขาบ่งามพอควงเบาพี่ชายกันนะ แต่เจ้าหา ถ้าเขาน้อพี่น้องเจ้าพอสำนึกที่ดีได้บ่สำคัญ ถึงพ่อเจ้าเทียบยังน้องน้องบ่สมชายงามบ่าวพี่ชายรวยลอง หักเจ้าหลายๆให้หมดหัวใจสาวนาคนซื่อ อายคิดฮอดแน่เด้อว่าฉันรักเธอนะบนหินมือตื้อ
ถึงวันอายนั้นปล่อยมือ ถึงวันอายนั้นปล่อยมือ น้องคงลืมได้ ลง
อยู่บ่หัวใจ ทุ่มเท กับเขาคักหลายคนมาเจ็บก็เพื่อตอนสุดท้ายเจ็บจังจังเหมือนน้ำค้างอย่างใจ น้ำตาไหลรู้ตัวเจ้าของ
ถ้าบ่ได้เป็นคู่ แฟนก็เป็นแฟนกัน สู้ก็เป็นสู้กัน น้องได้เบิ่งแค่น้องแฟนเก่า
ไปว่างๆน้ำเขาสามที ไปว่างๆน้ำเขาสามทีจะปีแล้วอายแล้วอายแล้วน้องจังสิลืมเคยสุดมือก็ย้อนว่าซื้อเอาหลายเอาเลยโยนหัวใจทิมลงน้องซอย
ต้องแล้วจะแยบจำต้องเอาละน้อสำนีก็พอแล้วพี่จ้า เวลาให้มันลืมความจำ จำกับคนหัก ระวังกำเวรที่นำระวังกำเวร ไว้เด้อ ขอเสียงคนโสดอยู่ข้างหลังนะคะ เอาจังได้นอดีมื้อนี้คืนนี้บ่พอภาพตา ที่เริ่มต้นด้วยการเตยตากะยานหัวหน้าไล่ออกจากวง
กับวงนั้นชาโซ ที่เป็นแบบถือไว้เยือนโลกผู้ข้างหานก็รู้ตัวโตฮักโบแม่นเสียชั่วนางเอกหมอลำ
สาวหมอลำทำทาง โหดคักแน่จังแม่นอายทำแพ้และใจดำตัวเป็นสาวหมอลำทำบนเวที
โอ้ เด ตัวกันคักแค่นอนตลอดแลเลียน้องถึงเทจนแล้วไป เป็นละผู้สาวหมอลำหาเศร้ากินคำเต้นกินหำกิน สุดท้ายก็กลับมาดินอายตัดสินบอกคนหัวใจ
ใจแท้ สัญญาสิมอบมา ไปกอดใจสาวคนไม่เหยียบใจหมอลำสาวคนไม่เหยียบใจหมอลำ ลองพร้อมกันเลยค่ะ
หวานหวานหวานผู้สาวหวานหวาน ขอเสียงทีมงานลำดังๆเลยจ้า สาวหมอลำ
หัวกันข้างแค่นอนตลอดแลแท้แดนน้องที่แท้จนแล้วไป สาวหมอลำ เต้นกันรำ ที่อายตัดสินบอกคนหัวใจ ยังแท้ สัญญา มอบมา ไปกอดใครผู้สาวคนไหนมันเปลี่ยนใจหมอลำ คนไหนมันเปลี่ยนใจ หมอ
ช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ออกมาลักเทือนี้ลุกส่วนวันไป เชื่อบ่ได้บอดว่าการแสดงมันเจ็บแห้งเกินถูกทุกใจ ย้อนใจตก
น้องอุ๋งอิ๋ง
ข้างหลังเป็นยังไงค่ะขอเสียงด้านขวาแล้วก็ข้างหลังดังๆเลยค่ะ
เสียงปรบมือให้พี่จินตลาเนี่ยจ้า ผู้ใดเป็น FC พี่จินส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า FC อีหลาละจ้า
ที่หลาก็ cheer up ดีเลย
สุดยอดพี่จินตลากับน้อง้พี่จินตลากับน้องจินตลอดนอนตลาด
โอ
เอียงก็พอ
เก่งมากเลย เก่งมากเก่งมากลูกสาวลาเก่งมากนะคะ ลองเพลงพี่จินได้สุดยอดตบมือดังๆให้น้องอุ๋งอิงแน่ ค่ะ ค่ะได้รับเกียรติอย่างมากเลยป้าด
สุดยอดครับ ต้องขอบคุณพี่จินน้ำนะครับมารวมเป็นเกียรติบนเวทีสาวน้อยแพงสร้างความสุขให้ FC สาวน้อยแพงเลย
ค่ะ
ครับ
ไปเห็นอย่างมากไปเล่นสาวมากติเสียงแหบ
โอ้ยเสียงแหบไปลาไปรอดเลยอย่าบอกเลี้ยงมันผู้เสียผู้สาวกันพี่ผู้บ่าวกันนั้นอันนี้ถอยโอ้ยมันท่านกระแสในถอดเจ้าก็ได้ เออ
ไม่ว่าลูกหลานพ่อเพิ่นไปเห็นอย่างมากเพิ่นคือเป็นไข่ๆละล่ะ